เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มีเนื้อหาละเอียดอ่อนนะคะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะคะ ใครไม่ไหวก็ข้ามเลย เว็บไซต์ของชาวญี่ปุ่นเขาได้รวบรวมสถานที่ที่มีราคาถูกค่ะ แต่ห้องเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีคนตุยเย่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตแบบปกติ หรือโดนคอตกนะคะ ซึ่งห้องที่มีประวัติเนี่ยมันก็จะถูกกว่าราคาห้องปกติ คือตามกฎหมายของญี่ปุ่นนะถ้าเกิดมีแบบคนตุยเย่นะคะ คือต้องแจ้งบริษัทที่ปล่อยห้องให้เช่านะคะ คือมันต้องมีนายหน้า ไม่ใช่แบบเจ้าของห้องมาปล่อยที่พักให้เช่าแบบเองอะไรเงี้ย ไม่เหมือนในไทยนะ มันต้องติดต่อนายหน้า เสร็จแล้วแบบกำหนดการก็คือต้องให้รายละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้ โอเค แต่ทีเนี้ยมันเป็นที่ญี่ปุ่นไง อันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเข้าไปดูนะคะ ห้องเกิดอะไรขึ้น คือเว็บไซต์อ่ะพอเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แล้วมันจะคล้ายๆกับ Google Map ก็คือเราระบุพิกัดตรงที่เราอยู่ แล้วก็ดูว่าแบบมีอะไรเกิดขึ้นไหม เช่นห้องเนี้ยมีคนแบบตุยเย่โดยการแบบแขวนคอ คือเว็บเนี้ยมันแบบหาพิกัดได้ทั่วโลกเว้ย แล้วมันมีในไทยด้วย อีบ้าแล้วอันเนี้ยใครมาเขียนเนี่ยมีแมลงสาบตายสองตัวที่โรงจอด คืออันเนี้ยทำขำๆนะที่เอามาให้ดู บอกไว้ก่อนตอนที่เราเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ย แล้วเรา search ในสถานที่ที่เราอยู่แถวบ้านเรามันเป็นสุขุมวิทสามสิบเก้า อันเนี้ยมันเป็นที่รวมของคนญี่ปุ่นอยู่เลย แล้วมันจะขึ้นแบบสัญลักษณ์รูปไฟเห็นปะ คือนั่นน่ะมีคนแบบตุยเย่นะ คือย่านเนี้ยแม่งขึ้นรูปไฟโคตรเยอะอ่ะย่านที่เราอยู่นะ แล้วย้อนกลับไปอ่ะประมาณปีที่แล้วใช่ไหมคือเราเป็นพวกชอบเมาส์มอยกับคนแถวเนี้ย มอไซค์แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทอดเขาก็เล่าให้ฟังเว้ยว่าแบบเนี่ยหนูรู้ไหมซอยสุขุมวิทแถวเนี้ยแถวเนี้ยเออแถวนี้ไม่ระบุนะแถวไหน มันมีแบบครอบครัวญี่ปุ่นอ่ะ อยู่อาศัยคอนโดนึงพ่อแม่ลูกสามคนแล้วตัวผู้ชายอ่ะ ไปติดสาวเกะ ไม่กลับบ้านเลย ไม่เชิงว่าไม่กลับบ้านคือออกไปทำงานแต่เช้าใช่ไหมห้าออกบ้านไป กลับบ้านมาอีกทีตีห้าของอีกวันกลับเพื่อมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปอีก คือทำอย่างเงี้ยตลอดเลยเพราะวันหนึ่งภรรยาทนไม่ไหว เขาก็กระโดดจากชั้นที่แบบไม่รู้ว่ายี่สิบหรือเปล่า ลงมาต่อหน้าลูก คือแม่งเศร้ามาก อันนี้เล่าให้เป็น case study นะคะ เออ แล้วพอเข้าไปในเว็บไซต์เนี้ย แล้วคือลองนั่งอ่านดู ใช้ Google แปลอะไรอย่างเงี้ย โห คือเพิ่งรู้ว่าย่านเนี้ยมีคนตุยเย่เยอะมากเลย ด้วยเหตุการณ์อะไรแบบนั้นนะนะ แต่โชคดีที่เราเช็คห้องเราแล้วมันแบบไม่มีว่ะ ไม่มีหรือไม่รู้วะ แล้วก็หลอนๆเหมือนกันอยู่นะเนี่ย เพราะว่าคอนโดเราก็คนญี่ปุ่นเยอะ ก็ขอให้อย่ามีอะไรไม่ดีเลยนะ ไม่ส่งเสริมการกระทำแบบนี้นะคะ